สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ แล้วก็สวัสดีชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ วันนี้เป็นการอ่านดวงความรักรายปักษ์นะคะ คุมเนื้อหาตั้งแต่วันที่ 16 พฤษภาคม ถึง 31 พฤษภาคม 2567 นะคะ อาจารย์ขอขอบพระคุณนะคะ ทุกการติดตามทุกไลค์ทุกแชร์ที่มีให้กับอาจารย์นะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ค่ะ เราก็จะเริ่มต้นที่ไพ่พื้นฐานดวงภาพรวมทั่วๆไปก่อน แล้วจะตามด้วยความรักคนมีคู่แล้วก็คนโสดนะคะ พื้นฐานดวงภาพรวมของชาวราศีกุมภ์ค่ะ อาจารย์เลือกไพ่มา 10 ใบนะ ใบที่ 1 8 เหรียญนะคะโอ้โหไพ่ขึ้นมาสวยเลยนะคะ8เหรียญเป็นไพ่แห่งความมุ่งมั่นความขยันทำมาหากินนะไพ่ The Magician ไพ่9ดาบ แต่ก็มีไพ่เป็นประเด็นอยู่8ดาบไพ่ Justice ไพ่8ถ้วย10เหรียญ Judgment อัศวินถ้วยใบสุดท้าย2เหรียญค่ะ สำหรับดวงชาวราศีกุมภ์นะคะอาจารย์มองว่าตัวท่านเนี่ยขึ้นเรื่องเงินเลย อยู่ตำแหน่งปัญหาด้วยเพราะฉะนั้นปัญหาคือท่านกำลังที่จะสร้างตัวตนของตัวเอง เป้าหมายคือเรื่องเงินนั่นแหละค่ะเรื่องของความมั่นคงนะคะ สร้างตัวตนให้มั่นคงให้มีฐานะ ให้ ครอบครัวพ่อแม่พึ่งพาอาศัยได้เนี่ยท่านอาจจะคิดเรื่องของ ครอบครัวบางท่านก็เป้าหมายใหญ่ๆอยู่ที่พ่อแม่เหมือนกันนะคะเหมือนอยากเป็นเด็ก ไม่ใช่เป็นเด็กที่ อยากเป็นคนที่ ตอบแทนบุญคุณพ่อแม่เป็นคนกตัญญูอาจารย์มองอย่างนั้นนะชาวกุมนะดวงท่านจะขึ้นประมาณนั้นเลย นะคะในจิตใจท่านนะแต่ทีนี้ปัญหาหนึ่งในที่เห็นชัดเจนคือเรื่องงานนะคะ ท่านกำลังที่จะ อยากเปลี่ยนงานแต่ก็มีความลังเลอยู่เหมือนกันว่า ไปหรือไม่ไปดีแต่มีโอกาสไปเนี่ยสูงมากเพราะว่าเนี่ยคือ move เลยอัศวินถ้วยกับ8ถ้วยนะเพราะฉะนั้นในปักนี้เนี่ยนะคะอาจารย์มองชาวราศีกุมภ์ตอนแรกคุณจะยังไม่กล้าตัดสินใจก็คือไพ่8ดาบก็อาจจะ โซ่หรือห่วงหรือเชือกมันรัดอยู่มีความผูกพันมีความห่วงใยอยู่บ้าง judgment กับสิ่งเก่าๆแต่เราก็อยู่ไปแล้วเราก็ไม่เห็นอนาคตนะเราเริ่มคิดแล้วว่าอยู่ตรงเนี้ยงานไอ้เนี้ยที่ทำอยู่มันใช่ตัวตนเราหรือยังเราเริ่มลังเลเราเริ่มไม่แน่ใจอ่ะคนเราเมื่อมีความรู้สึกแบบนี้มันก็จะต้องพยายามละที่จะต้องหาที่ใหม่มีเป้าหมายใหม่ นะแล้วอาจารย์มองว่าคุณได้ก็เพราะไพ่ Knight of Cup และ The Magician นี่แหละ มันจึงเป็นเรื่องที่คุณมีเกณฑ์ที่จะเปลี่ยนงานย้ายงานมีการเดินทางไกลอาจจะทำงาน ต่างจังหวัดต่างประเทศเกิดขึ้นอย่างน้อยก็ไกลบ้านอยู่พอสมควรนะที่จะได้แต่นั่นแหละมันก็ตอบโจทย์ในเรื่องของรายได้ไงที่คุณจะไป support ครอบครัว คุณพ่อคุณแม่ก็ได้ให้อยู่สุขสบายหรือถ้าที่บ้านมีปัญหาเรื่องภาระหนี้สินโน่นนั่นอะไรก็ตามคุณก็มีความคิดที่คุณจะต้องไปจัดการให้มันจบให้มันจบไปเลยเนี่ยอะไรประมาณนี้เกิดขึ้นซึ่งการเปลี่ยนงานครั้งนี้จึงเป็นเป้าหมายในเรื่องของรายได้ที่มันจะต้องเพิ่มขึ้นนั่นเองนะคะ ส่วนในเรื่องของ อันนึงที่เป็นประเด็นความรักค่ะไพ่แปดดาบอยู่ตำแหน่งความรักเนี่ยมันน่าจะมีความ นิ่งความไม่คุยกันมาสักพักอ่ะ นะแต่ถามว่าเลิกไหมไม่เลิกนะคะเพราะสองเหรียญ อัศวินถ้วยอ่ะเดี๋ยวเขาก็กลับมาเองคุณอยู่เฉยๆได้เลย ถ้าความรักใครมีปัญหากันอยู่นะเพราะ judgment ยังไงก็ return อัศวินถ้วยควบม้าขาวมาแล้ว นี่คือสิ่งที่อาจารย์มองเห็นในนี้ นะคะอีกท่าน อีกบางอย่างนะบางท่านอาจจะมีเกณฑ์เซ็นสัญญาเอกสารในเรื่อง การซื้อทรัพย์สินนะบ้านที่ดินรถ รถคือไพ่ใบนี้นะบ้านที่ดินสองใบนี้มีเกณฑ์ที่จะ แบบนั้นหรือบางท่านมีเกณฑ์ขายทรัพย์สินเก่าๆแล้วก็ไปซื้อทรัพย์สินใหม่ขายบ้านหลังเก่าขายรถ คันเก่า เพื่อจะซื้อคันใหม่ป้ายแดงมีโอกาสจะเป็นอย่างนั้นนะโอเคเรามาต่อด้วยความรัก คนมีคู่ก่อนนะ พลังงานความรักคนมีคู่ค่ะ ไพ่ขึ้น Wheel of Fortune ว้าว The Sun คนมีคู่ยังไงซะเขากับคุณก็เป็นคู่กันละค่ะแบบนี้นะ คู่ที่จะเหมือนกับ เขาเรียกว่ามั่งคั่งร่ำรวยคู่เสริมดวงในแบบเนี้ย นะคู่มันจะมีคู่เสริมดวงกับคู่บุญคู่กรรมมีโอหลายรูปแบบ แต่อย่างเงี้ย Wheel of Fortune เป็นคู่กันมาตั้งแต่อดีตชาติได้และเป็นคู่เสริมดวงที่จะทำให้ชีวิตมั่งคั่งร่ำรวยนะไพ่เจ็ดดาบเป็นคู่ที่แบบมีความเฉลียวฉลาดมากแต่มีความ มีความให้เกียรติกันด้วยนะคะให้ความสำคัญหนึ่งถ้วย มีความไม่ได้หวาดระแวงอะไรกันนะไพ่เจ็ดดาบอาจารย์ไม่แปลเสียเพราะไพ่ขยายดีเพราะฉะนั้นเจ็ดดาบจึงเป็นคนที่เฉลียวฉลาดค่ะ และให้เกียรติกันไม่ได้แปลว่าตามส่องตามอะไรกันนะโดยเฉพาะ The Fool นี่ให้อิสระมากๆดวงท่านดีนะคะปักเนี่ยขึ้นมาก็โอเคนะคะดูฝั่งเขาบ้างค่ะ ไพ่ขึ้น Knight of Wands 5เหรียญคือตัวเขารักคุณมากเลยนะเพราะฉะนั้นคนนี้จะทำทุกอย่างหรือทุ่มเททุกอย่าง เพื่อคุณและทำให้คุณมีความสุขนะคะเขาไม่อยากให้เห็นคุณทุกข์คุณเศร้าทั้งนั้นแหละ นะคะทุกอย่างถ้ามีปัญหาเขาจะรีบเข้าไปจัดการและแก้ไขให้คุณทันที นะเขาจะเป็นคนที่ เห็นน้ำตาคุณไม่ได้ก็ได้เห็นคุณ ทุกข์คุณโศกก็ไม่ได้เขาต้องการเห็นคุณอยู่ในภาพลักษณ์ที่สวยงามที่มีความสุข อะไรประมาณนี้นี่คือสิ่งที่คนนี้ทำเอาจริงๆนะอาจารย์ดูดวงมาหลายคนนะอาจารย์เห็นนะบางคน รักมากและทำทุกอย่างเพื่อคนรักของตัวเองได้จริงๆเนี่ยอย่างคนเนี้ยเขาทำทุกอย่างเพื่อคุณนะ แล้วยังไงอีกอะไรจะเกิดขึ้นอีกนะคะ ไพ่ขึ้น Page of Cup และ Strength เห็นไหมคะเขารักคุณจริงอ่ะบางท่านก็เป็นความรักต่างวัยนะแต่ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคในความรักหรอกเพราะว่าพวกคุณมีเป้าหมายมีความรับผิดชอบร่วมกันค่ะมีสิ่งที่จะต้องเหมือนกับ ทำกิจกรรมบางอย่างร่วมกันความรับผิดชอบเนี่ย นะคะมันก็จะทำให้ความรักของพวกคุณเนี่ย มีความมั่นคงได้อาจารย์มองอย่างนั้นนะขอไพ่สรุปค่ะ คนมีคู่นะ สรุปดวงความรักคุณอีกครั้ง พลังงาน4ถ้วยแล้วก็พลังงานไพ่4เหรียญนะคะ ไพ่เนี่ยอาจจะมองในแง่ความดูแล้วว่าอาจจะมีความนิ่งๆเฉยๆลงไปบ้างแต่มันไม่ได้แปลว่ารักจะจืดจางนะ อาจจะมีการที่อยากที่จะทำอะไรเพื่อเป้าหมายบางอย่างของตัวเองให้สักเซสนะเพราะฉะนั้นความห่างจะมีอยู่นิดนึงแต่แล้วก็เดี๋ยวก็เมื่อลุล่วงกับปัญหาเขาก็กลับมา มี action มากขึ้นเนี่ย9เหรียญเห็นไหมฮะ มี action มากขึ้นกับคุณอยู่ดีนะเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องห่วงหรอกถ้าช่วงไหนคนรักของคุณจะดูเฉยๆนิ่งๆไปนะคะคุณปล่อยเขาเดี๋ยวเขาเคลียร์ Tower ปัญหาทุกอย่างจบ Empress 9เหรียญเขาก็กลับมา support มาแบบทำให้คุณเซอร์ไพรส์เองอะนะคะโอเคเรามาดู ความรู้สึกของเขาผ่านไพ่นะคะ ความรู้สึกเขาก็อยากครองรักกับคุณจนแก่เฒ่าไปด้วยกันนะ รักที่ยืนยาวนั่นเองค่ะ เนี่ยค่ะ เขาจะทนุถนอมคุณ ให้ความสุขกับคุณเสมอต้นเสมอปลาย ให้แสงสว่างกับคุณ ส่องนำทางชีวิตให้คุณ ให้ความสำคัญกับคุณ ให้คุณมีความสุข เมื่อไหร่คุณมีปัญหาเขาก็จะรีบเข้าไปไถ่ถามนะคะ จัดการปัญหานั้นให้จบแบบราบคาบไปเลย นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกนะ ขอไพ่ Romance Angel ค่ะ ความรู้สึกเขาผ่านไพ่ Romance คุณคือเป้าหมายที่เขาเลือกแล้วและต้องการ เขาจะหยุดอยู่ที่คุณเท่านั้น ไม่มีทางเปลี่ยนใจไปไหน รักคุณตลอดไป Very soon เร็วๆนี้เขาจะกลับมาบอกรักคุณ เคลียร์ทุกอย่าง ทำทุกอย่างเพื่อคุณ ทำในสิ่งที่คุณต้องการนะคะ ข้อความอาจจะเขียนว่า clearly decide นะ what you want so that it come to you now รอได้เลยค่ะนะ ถ้าใครรอความรักก็รอได้ เพราะยังไงเขาก็มาหาคุณแน่นอน โอเค ต่อด้วยดวงคนโสดค่ะ โอเค อาจารย์ได้ราศีอะไรบ้าง มีราศีสิงห์ เอาที่อาจารย์มองเห็นฝั่งตรงข้ามไม่นับนะคะ เห็นมีคนที่จะเข้ามาในปักนี้นะคะ คนโสดที่จะคุณได้จะเจอได้พูดคุยมีราศีสิงห์ ราศีธนู ราศีกัน ราศีเมษค่ะนะ แล้วจะมีบุคลิกนิสัยยังไงนะคะ อาจารย์เห็นสัญลักษณ์ดาวพระศุกร์ดาววีนัสเป็นคนใจดี เป็นคนรักสวยรักงาม รักความสะอาดชอบแต่งตัวก็ได้ ดูดีดูมีเสน่ห์มากๆ ดูภูมิฐานนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นคนทางไกลอาจารย์เห็นดาวพระเกตเนาะตัวสูงมากๆนะผู้หญิงก็160 165ผู้ชายก็อาจจะ170เซนก็ได้นะคะเห็นดาวพฤหัสด้วยนะเป็นคนมีการศึกษามีความรู้ความสามารถ แล้วก็มีดาวยูเรนัสอาจจะนั่นแหละมีโอกาสเป็นชาวต่างชาติเป็นคนทันสมัยความคิดความอ่านเป็นยุคใหม่ก็ได้อะไรแบบนั้นนะคะจะเจอกันยังไงอีกนะคะจาก ภพที่เห็นคือภพกรรมะบางทีเจอกันเพราะเรื่องของงานการคอนแทคในเรื่องของงานนะคะ แล้วก็มีภพนะคะ บุตตะนะคะเป็นรักต่างวัยก็ได้นะที่เห็นเป็นรักต่างวัย เป็นคนทางไกลนะคะ มีภพมรณะด้วยที่จะเจอนะคะเจอกันเพราะเรื่องงานก็ได้นะเจอกันเพราะเรื่องงานเรื่องของ ธุรกิจอะไรประมาณนี้นะคะ การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆกับคนนี้มีโอกาสที่จะสมหวังมากนะคะ เพราะว่าอาจารย์เห็น ดาว พฤหัสเนี่ยจะส่งผลให้ คนนี้เข้ามาแล้วคุณจะสนใจในบุคลิกภาพท่าทางของเขาอะนะนิสัยใจคอเขาเนี่ย จะทำให้คุณดูแล้ว ถ้าตัวเลขมันคือเลข5 6คู่ทรัพย์คู่โชคเนาะ นะคะที่อาจารย์มองเห็นนะ ไม่เอาด้านฝั่งตรงข้ามนะ นี่แหละก็ลองดูนะคะจะเข้ามาในลักษณะแบบนี้ไหมเหมือนที่ลูกเต๋าขึ้นหรือเปล่าโอเคเรามาต่อด้วยไพ่ทาโร่ค่ะ คนนี้เข้ามาเขาคงเป็นคู่ได้เลยแหละค่ะขึ้นไพ่คู่เลยนะคะ สี่ไม้เท้าแล้วก็ เด็กถือดาบเป็นคนจริงจังหรือคนเข้ามาจะเป็น ความรักต่างวัยแล้วเป็นคนที่ค่อนข้างรักมากทนุถนอมมากนะคะเขาเข้ามาเนี่ยเขาจะเข้ามาแบบ จริงจังเลยนะคะพูดกับคุณบอกรักคุณอะไรประมาณนี้พร้อมที่จะเข้ามาปกป้องดูแล ช่วยเหลือเกื้อกูลคุณอะไรประมาณนั้นและก็อาจจะเป็นคนที่ อยู่คนละจังหวัดและคนละประเทศสูงมากนะคะ เป็นเรื่องของระยะทางอะไพ่ธรรมแลนแล้วก็ราชินีเหรียญเป็นคนที่ มีหน้าที่การงานดีมีฐานะนะคะ3ดาบ9ดาบ แต่อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างคิดมาก ในเรื่องของความสัมพันธ์เพราะเคยเจ็บปวดมาก่อนเหมือนกันอาจจะเป็นคนที่มีอดีต ที่เจ็บปวดนะคะแต่เขาก็เป็นคนที่มีความสามารถนะเป็นคนเก่งการเก่งงานนะคะอัศวินไม้นะคะ ขอไพ่สรุปอีกนะคะ9เหรียญมีฐานะจริงเป็นคนดูดีแหละ แต่สิ่งหนึ่งที่เป็นปัญหาคือเป็นคนที่ค่อนข้างโลกส่วนตัวสูงแล้วก็ เป็นคนที่ค่อนข้างคิดแต่เรื่องของอดีตก็ค่อนข้างเยอะ ความฝังใจในอดีตเยอะเหมือนกันนะคะ แต่แน่ๆคือโสดนะคะ เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องค่อยๆแบบเหมือนกับเรียนรู้กันนะ เพราะคนนี้ค่อนข้างอารมณ์ร้อนผงผางตรงไปตรงมาด้วยนะคะ มีอีโก้สูงมากๆ นี่คือลักษณะของคนที่เข้ามานะคะ อ่ะโอเคดูว่าจะเป็นยังไงต่อนะคะ แต่ไพ่เนี่ยอาจารย์ยังไม่ได้มองว่าคุณถึงขั้นได้คบนะ มันเหมือนเป็นการคุยดูกันเฉยๆนะคะ ต้องหาเวลาศึกษานิสัยใจคอ แล้วก็ทำความรู้จักมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่าก็น่าจะพอใจในรูปร่างหน้าตาซึ่งกันและกัน และก็จริงๆแล้วไพ่ก็บอกเลยว่าอยากที่จะเปิดใจอยากที่จะ บอกรักเหมือนกันรักเธอทั้งหมดของหัวใจนะคะ นี่คือคนที่จะเข้ามาแค่บางครั้งปัญหาในอดีตของเขามันเยอะไงมันก็เลยทำให้เขาค่อนข้างที่จะใช้เวลานิดหนึ่งในการศึกษาและเรียนรู้กับคุณนะคะ โอเคค่ะ เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ